สวัสดีครับสำหรับทัศนฟุตบอลที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงในวันนี้นะฮะ ในเกม Friday Night ครับ ก็คือเบลารุสพรีเมียร์ลีกคู่ สามทุ่มนะฮะ เอฟ ซี สลุสพบกับ เอเนอร์เจติกครับ ภาพรวมๆ เอฟ ซี สลุสได้เปรียบอยู่นิดนึงนะฮะสลุส ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงด้วยสถิติชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ห้า เกมล่าสุดนี่เก็บไป สิบสาม แต้ม ไม่ธรรมดานะฮะ เกมรุกก็ยิงได้เรื่อยๆฮะ สามนัดล่าสุดนี่ชนะชักต้าถึงบ้านเลยนะฮะ สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะเบลชีน่า สามสอง แล้วก็บุกไปชนะดีนาโมมินสองหนึ่ง ครับ เกมรับอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่าเกมรุกยิงได้เรื่อยๆ ยิงระเบิดเลยฮะ ขณะที่เอเนอร์เจติกหลังจากแกว่งแพ้มา สาม นัด ล่าสุดก็เรียกฟอร์มเก่งครับ ด้วยการบุกไปชนะสโมเลวีชีได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะ อย่างไรก็ตามมาดูแล้วฮะน้าแมวว่า เอฟ ซี สลุส น่าเชียร์นะฮะ เพราะว่าเตะในบ้าน สนนราคาก็ไม่ expensive <laughs> ไม่แพง เกมรุกก็ดีกว่าชัดเจนนะฮะ ก็ฟันธงฮะว่า เอฟ ซี สลุสจะเข้าวินครับผม